สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Northside สังเวียนที่เปลี่ยนความแรงให้กลายมิตรภาพซ้ายมือของผมชื่ออะไรครับ ยังเหรอเนี่ย ทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้เรียนอยู่ครับ
เรียนอยู่นะครับขวามือชื่ออะไรครับ
ชื่อโอเอจินายครับผม
โอเคครับทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
เรียนครับผม
เรียนอยู่นะครับสองคนนี้รู้จักกันไหมเนี่ย
รู้จักอยู่ครับ
รู้จักอ้าวแล้วต่อยกันทำไม
รู้จักครับอยากลอง
อ๋อรู้จักอยากรู้จักกันเพิ่มนะโอเคครับ โอเคครับ3 นาทีนี้เอาให้คุ้มนะ นี่ครับ เรามีเวลาให้คุณ1 ยก3 นาทีถ้าคุณพร้อมความกล้าจงแสดงมันออกมาถ้าคุณพร้อมความกลัวเราจะรับมันครับ มา หมัดครับ พร้อม พร้อม ไป
เอ้ยเอ้ย
พร้อม สู้พร้อม ไป
เอ้ยเอ้ยดูก่อน
ไป ไหวไหมครับ ไหวไหมดูกันก่อน ไหวไหมครับ หมดแล้วเคนหมดแล้ว
เคนหมดแล้ว
โอ้ยครับหมดเวลา มาถามความรู้สึกกันหน่อยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างความรู้สึก นะรู้จักกันมากขึ้นยัง นะรักกันไหม รักกันนะโอเคครับตอนนี้ขอบคุณมากครับผมดูแลกันด้วย
Tires in a stolen car. I fucked up so bad outside the bar. Heading out as far away I can. Heart is pounding, got so damn out of hand. Doing 90 through the city.